เมตามอร์โฟซิสและ 14 เรื่องสั้นคลาสสิกของเยอรมัน ชายสองคน กาลครั้งหนึ่งมีชายอยู่สองคน เมื่อพวกเขาอายุ2 ขวบ พวกเขาใช้มือตีกัน เมื่ออายุ 12 ปี พวกเขาใช้ท่อนไม้ตีกันและขว้างปาก้อนหินใส่กัน เมื่ออายุ 22 ปี พวกเขายิงอาวุธใส่กัน เมื่ออายุ 42 ปี พวกเขาโยนระเบิดใส่กัน เมื่ออายุ 62 ปี พวกเขาติดเชื้อแบคทีเรีย เมื่ออายุ 82 ปี พวกเขาถึงแก่กรรม ทั้งคู่ถูกฝังไว้ข้างกัน เมื่อเวลาผ่านไป 100 ปี ขณะที่หนอนฤดูฝนตัวหนึ่งไชหากินผ่านหลุมศพของทั้งสองคน มันไม่ได้สนใจอะไรเลย มันไม่รู้แม้กระทั่งว่าที่ตรงนี้มีชายสองคนที่เคยทะเลาะกันถูกฝังอยู่ พื้นที่ตรงนี้ต่างก็เป็นแผ่นดินเดียวกันโลกเดียวกันทั้งหมด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเวลาชีวิตมันสั้น ต่อให้คุณโกรธเกลียดกันแค่ไหน สุดท้ายก็กลับสู่ผืนดิน ไม่มีใครรู้จักแม้กระทั่งหนอน หากสนใจอ่านเมตามอร์โฟซิสเต็มเล่ม สามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE @arrow11 นะคะ